สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ ทางช่องดูเพลินสบายๆนะครับ ก็จะมารับซื้อเหรียญตามหาเหรียญเป็นประจำเหมือนเดิมและเช่นเคยนะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ก็จะมานำเสนออยู่ด้วยกันสองเหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญหนึ่งที่นำเสนอในคลิปนี้นะครับ ในบรรดาสองเหรียญนะครับ ผมให้ราคาเหรียญละ หนึ่งแสนเลยนะครับ มีเหรียญที่ราคา หนึ่งแสนด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ที่นำมาเสนออยู่ด้วยกันสองเหรียญนะครับผม ซึ่งเป็นเหรียญกษาปณ์ในสมัยรัชกาลที่เก้าหมดทั้งสองเหรียญนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ตั้งใจฟังหน่อยนะครับ ช่องของเรารับซื้อจริงนะครับหากว่ามีตรงกับที่เราตามหานะครับ แล้วก็เวลาซื้อขายกันกับกระผมนะครับ เพื่อนๆนั้นไม่ต้องทำใบรับประกันอะไรก่อนทั้งสิ้นนะครับ คือเพื่อนๆไม่ได้เสียเงินนะครับ ก่อนจะซื้อจะขายนะครับ วิธีของกระผมก็คือ ผมได้เหรียญมา ผมจ่ายเงินไปนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เหรียญแรกที่ผมจะมานำเสนอและรับซื้อในคลิปวิดีโอนี้เป็นเหรียญชนิดราคาห้าบาทในสมัยรัชกาลที่เก้าแบบเก้าเหลี่ยมรุ่นนี้นะครับ ด้านนี้ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญแบบที่ผมจะมารับซื้อนะครับ เหรียญนี้ดูง่ายๆเลยนะครับ เป็นเหรียญชนิดราคาห้าบาทแบบหมุนเวียนนะครับ ที่ผลิตออกมาหมุนเวียนนะครับ แต่ว่ามีราคานะครับ เป็นเหรียญชนิดราคาห้าบาทนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีปีพศนี้นะครับ ขายได้ทุกเหรียญทุกสภาพเลยนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ผลิตน้อยเป็นอันดับที่สองในเหรียญรุ่นนี้นะครับ แล้วก็หายากเป็นอันดับที่สองในเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนรุ่นนี้นะครับ เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ ถ้าหากว่าใครมีนะครับ ผมก็รับซื้อหลักร้อยไปจนถึงหลักพันนะครับ ราคาก็ขึ้นอยู่กับภาพความสวยนะครับ ยิ่งสวยก็ยิ่งแพงนะครับ ผมรับซื้อทุกสภาพนะครับ หลักร้อยไปจนถึงหลักพันนะครับสำหรับเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนี้นะครับ ส่วนเหรียญที่สองนะครับ เป็นเหรียญชนิดราคาห้าบาทเช่นกันนะครับ เป็นเหรียญชนิดราคาห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับ แต่ว่าดูตามภาพเลยนะครับ ต้องมีลักษณะแบบนี้นะครับ เหรียญนั้นนะครับ ก็จะเป็นทรงกลมนะครับ เพราะปกติแล้วถ้าเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับ ตามที่เราได้พบเจอหรือว่าอาจจะมีอยู่นั้นก็จะเป็นแบบเก้าเหลี่ยมนะครับ แบบนั้นยังราคาถูกผมไม่รับซื้อนะครับ แต่แบบนี้นะครับ เป็นเหรียญชนิดราคาห้าบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นตราครุฑแบบนี้ด้วยนะครับ ผมรับซื้อนะครับ แต่แบบนี้นะครับ ดูไปอาจจะเหมือนกับเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ แต่ว่าไม่ใช่นะครับ เป็นเหรียญชนิดราคาห้าบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับ เดี๋ยวผมจะขยายตรงตัวเลขบอกปีพศให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับ แต่ว่าเป็นเหรียญที่มีลักษณะทรงกลมนะครับ ไม่ได้เป็นเหลี่ยมนะครับ ขอบกลมนะครับผม หากใครมีแบบนี้นะครับ เหรียญห้าบาทตราครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า ที่มีลักษณะเป็นขอบทรงกลมแบบนี้นะครับ ถ้าสภาพไม่ผ่านการใช้งานผมให้เหรียญละ หนึ่งแสนบาทเลยนะครับ แต่ถ้าว่าเหรียญมีสภาพผ่านการใช้งานนะครับ ราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญตามลำดับด้วยนะครับ ไอ ดี ไลน์ผมก็คือ ไอ ดี ไลน์นี้นะครับ ที่ผมได้ขึ้นไว้บนหน้าจอให้ดูตอนนี้นะครับ